รถสองแถวนี่เนี่ย จอดนี่แหละครับ ลงเลย อันนี้เนี่ยญาติบอก อันญาติเขาไม่ให้เขาไปเด้อเขาให้แต่ไปแต่ทหาร พอดีเห็นเดี๋ยวเขาเขาให้กลับเลย เขาไม่ให้จุ่มกันเขาอยากติดโควิด อืม แต่ส้มตัวก็เลี้ยงแถวไปเลยเด้อย่างไปเลยย่างไปเต้นแรกเลย อืม
แถวครับแถวเรื่องหนึ่งแถวหนึ่งห่างกันสองเมตรครับแถวเรื่องหนึ่งครับแถวเรื่องหนึ่ง น้องครับแถวเรื่องหนึ่งครับแถวแถวห่างกันสองเมตร ผมจองข้างนะครับ